จิตของปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส ก็เป็นจิตที่เสือสีเป็นสีเนื้อเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ไม่สะอาดไม่ผ่องใสของคนที่ได้ปฐมฌาน มีอาการเหมือนแก้วเคลือบปฐมฌานละเอียดเป็นเนื้อแก้วลึกลงไปประมาณสัก 25% จิตของคนที่ได้ฌานที่สองจะเป็นแก้วลึกลงไปประมาณ 50% จิตของคนที่ได้ฌานที่สามละเอียด จะเป็นแก้วทั้งดวงแต่มีแกนเล็กๆอยู่ตรงกลาง จิตของคนที่ได้ฌานสี่จะเป็นแก้วทั้งดวงสะอาดมากแต่ทั้งหมดนี้ไม่มีประกาย แต่จิตของพระโสดาบัน จะเป็นประกายไปประมาณ 25% นี่ดูจิตฝึก ถ้าจิตของพระสกิทาคามีจะเป็นประกายเข้าไปประมาณ 50% จิตของพระอนาคามีจะเป็นประกายทั้งดวงแต่มีแกนข้างใน ถ้าจิตของพระอรหันต์จะเป็นดาวทั้งดวงไม่มีแกนเลย อันนี้เป็นสภาพของการดูจิต ที่มีกิเลสและไม่มีกิเลสสกปรกมากและสกปรกน้อย อย่าไปดูหน้าดูตา ฟังเสียงอันนี้ไม่แน่นอน คนมีกิเลสอย่างพวกเราเราโกหกได้ แต่ว่าจิตของคนโกหกไม่ได้ ถ้าจะดูความสุขความทุกข์ของจิต ความจริงถ้าแยกไปเป็นหกผมขอย่อเป็นสาม คนมีทุกข์มากจิตสีดำมาก มีทุกข์น้อยจิตสีดำน้อยหมายว่าเจือจางจางลงไป ถ้าคนมีความสุขเพราะอามิสมากจิตมีสีแดงมาก หากคนที่มีความสุขจากอามิสน้อยมีสีแดงน้อยเป็นสีแดงน้อยนี่สีของจิต แต่คนมีจิตสบายๆไม่กระทบกระทั่งกับอารมณ์ดีหรือไม่ดีจิตเป็นสุขมีจิตสีขาว อันนี้เป็นจิตของปุถุชนคนธรรมดา เป็นการดูจิตของเราเองว่าสกปรกมากหรือสกปรกน้อย ถ้าสกปรกมากพยายามแก้ไขสกปรกน้อยจะได้ไม่มีความประมาทในการประพฤติปฏิบัติ